แปลไทยโดยนักอ่านย้อนวัย ฝากลงที่แรกตูมตามมังงา ใครคือกาเรต ดูจากวิธีการพูดกับเขา ดูเหมือนว่ากาเรตจะเป็นหนึ่งในมังกรที่มาโจมตีถ้ำแห่งนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่นะเขากับฉันในอดีต
เธอพูดอะไร ฉันไม่ได้ยิน
เขาเป็นแฟนเก่าของฉัน เขามาเยี่ยมฉันบ้างบางเวลา เพราะงั้นฉันก็เลยคิดว่าคือเขา ทั้งหมดก็มีเท่านี้
โทษที
อีกอย่างฉันก็เพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้แค่ครึ่งปีก็เท่านั้น เพราะงั้นเลยไม่เห็นว่ามีกลุ่มมังกรมาโจมตีที่นี่
เราเรื่องเครื่องบรรณาการล่ะ เอ๊ะ
มันเป็นแค่เพียงภาพลวงตาเท่านั้น เข้าใจหรือยัง พอใจพวกนายแล้วใช่ไหม นี่มันน่าอับอายชะมัด <laughs> ถ้าพวกนายมีความสุขพอแล้ว ก็เชิญกลับไปซะเถอะ
ฉันรู้สึกเหมือนเรากำลังทำผิดไปเลยแฮะ อีกอย่างฉันก็ไม่เคยเห็นมังกรเสียใจมาก่อนเลย นอกจากเธอ เฮ้ย ท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มโจรที่โจมตีถ้ำของคนแคระ ก็ไม่มีอะไรที่เธอจะตอบเราได้แล้วนี่นะ แต่ก็ยังไง ตอนนี้เราก็มีเห็นแกรนเว่เพราะงั้นอีกไม่นานเราก็จะต้องได้ข้อมูลอะไรบ้างแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป้าหมายของพวกมังกร เอ้าไม่เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีค่ะ
คุณแมน คุณเอลาน่า ฮะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้วงั้นหรอครับ หายดีแล้วหรอ ฉันก็ยังเคลื่อนไหวได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็สบายตัวขึ้นมากแล้วล่ะ ต้องขอบคุณคุณเอลิน่าจริงๆ
ไม่ใช่ฉันหรอกนะคะ เป็นเพราะแรงใจของคุณ มันทำให้คุณฟื้นตัวได้เร็วมากค่ะ
แต่ยังไงก็เป็นเพราะว่าเขาเชื่อใจคุณเหมือนกับพวกเราทุกคน จริงสิ ช่วงนี้คลินิกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ มันดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ ถึงจะยังมีคนแปลกๆอยู่ก็เถอะ ก่อนหน้านี้คุณเอลินและแม่ของเขาก็มาขอบคุณฉันที่คลินิกด้วยนะคะ คนงานจากในเมืองหลายๆคนก็เหมือนกันค่ะ
อธิบายมาเดี๋ยวนี้ว่าทำไมต้องเอาดอกไม้มาด้วย นี่แกคิดจะมาจีบคุณเอเลน่าหรือไง
ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนนั้นคนป่วยก็ลดลงเยอะเลยละค่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือของคุณเรนสินะ นี่คุณได้ยินข่าวลือที่ฉันพูดแล้วหรอคะ คุณเอเลน่าจะลำบากได้ไง
แล้วก็เรื่องสลัดผักที่คุณบอก
คุณแอลไส้กรอกที่คุณเอามาให้พวกเราครั้งล่าสุดยังเหลืออยู่ใช่ไหม
คนแคระ
นี่พวกเขาสร้างมาไกลถึงตรงนี้แล้วงั้นหรอ ใช่แล้วข้าเป็นคนแคระหรือข้าดูเป็นตัวประหลาดในสายตาของเจ้างั้นหรือ ดูจากรูปลักษณ์แล้วเจ้าก็คงจะเป็นเอลฟ์
ฉันดูเหมือนเอลฟ์ทั่วไปสินะคะ
หูบายัง เฮ้ยแอลทำไมเมื่อวานนี้นายถึงได้ปิดร้านกันล่ะ โน นายเองก็มาที่นี่ด้วยเหรอ สถานที่แห่งนี้มีเอลอาศัยอยู่มากงั้นเหรอ
เปล่าค่ะ มีฉันแค่คนเดียว
<laughs> ตอนนี้นี่ร้านดูจะวุ่นวายมากเลยแฮะ นายก็ไม่ได้บอกว่าอยากจะใช้ชีวิตที่เงียบสงบสักหน่อย อ๋อ พิซซ่านี่มันสุดยอดไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ จริงสิ หลังจากนี้ฉันจะเริ่มเรียนรู้งานจากมิวเทน <laughs> กินเก่งเชียวนะ คุณต้องการอะไรเพิ่มอีกไหม
มันสุดยอดไปเลย
เอาช้อน เฮ้ย อร่อยมากเลยนะทางนี้ขออีกได้ไหม
ฉันอยากจะเบิ้ลอีกทุกครั้งเลยค่ะ
อาจารย์ นี่นายเรียกฉันงั้นหรอ นี่นายมาทำอะไรอยู่ด้านนอกกัน ทำไมไม่เข้าไปล่ะ ผม คุณทำของหวานได้ไหมครับ ของหวานงั้นหรอ ฉันก็พอรู้วิธีทำอยู่หรอก งั้นท่านก็จะทำของหวานสำหรับท่านแม่ให้ผมด้วยเถอะนะครับ ผมอยากให้ท่านแม่ผมยิ้มแย้มได้อีกครั้ง ขอร้องแล้วนะครับท่านอาจารย์ ขอโทษนะ นายหมายถึง ภรรยาของท่านหลอดงั้นหรอ ซุปเสร็จหรือยัง ยังค่ะ เคี่ยวต่อไปอย่าให้ก้นหม้อซุปไหม้เชียวนะ ที่นี้เป็นห้องครัวในปราสาทครับ ที่นี่มีส่วนผสมและวัตถุดิบแทบทุกอย่างในเมือง เพราะงั้นถ้าหากอาจารย์ต้องการอะไรก็บอกผมได้เลย ได้เลย ห้องครัวในปราสาทนี้มันแตกต่างจากทุกห้องครัวที่ฉันเคยเห็นเลยจริงๆ ทั้งเครื่องเทศแล้วก็เครื่องปรุงที่ไม่สามารถพบได้ในร้านอาหารทั่วไปก็มีอยู่ตั้งมากมาย อีกทั้งฝีมือของเชฟเองก็ นี่มันสุกเกินไปแล้ว ฉันขอโทษค่ะ คือว่าปกติแล้วบรรยากาศที่นี่ไม่ตึงเครียดขนาดนี้ นี่มัน <laughs> ก็คงเป็นเพราะนายมาที่นี่ด้วยตนเองนั่นแหละ คนที่ระดับสูงอย่างนายไม่ควรเดินไปไหนมาไหนแบบนี้หรอกนะ ถ้าเราผิดพลาดแม้แต่น้อย นายน้อยอาจจะสั่งประหารเธอ ไม่ก็ฉันได้เลยนะ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ โอ้งั้นหรอครับ ยังไงก็ตาม วัตถุดิบแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการทำของหวานแล้วล่ะ จริงหรอครับ ใช่แล้วนายตั้งตารอการรับประทานอาหารมื้อเย็นได้เลย ขอบคุณสำหรับอาหาร ผมไม่คิดว่าท่านแม่จะไม่กินมันด้วยซ้ำเพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ มันคงจะแย่มากๆจนแม่ของนายไม่อยากจะทานมันเข้าไป ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ นายบอกว่าช่วงนี้แม่นายกำลังรักษาระยะห่างจากนายสินะ นี่มันนานแค่ไหนแล้วที่เธอหยุดกินของหวานน่ะ ปกติท่านแม่จะชอบของหวานมากๆแต่เหตุผลที่ท่านแม่เลิกกินของหวาน ดีรันแม่ไม่ได้บอกหรอว่าไม่ให้ลูกวิ่งไปรอบๆปราสาทอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกอาจารย์ไปก่อนหน้านี้แม่ของผมเป็นคนที่เข้มงวด หลายปีหลังจากที่ท่านแม่มาเยือนเมืองเดรกผมก็ยังไม่เคยเห็นท่านยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมขอโทษครับ และท่านพ่อเองก็ยังรู้สึกเสียใจที่ทำให้ท่านแม่ต้องเป็นแบบนี้เช่นกัน ลอร์ดแห่งเมืองเดรกเขาไรเดนเดรก ดีรันก็เชื่อฟังคุณเป็นอย่างดีแต่คุณไม่คิดว่าการเข้มงวดของคุณกับลูกของเรามันจะเกินไปหน่อยหรอยังไงเขาก็ยังเป็นแค่เด็ก ฉันแค่พยายามสอนมารยาทของขุนนางให้กับลูกชายของเราก็เท่านั้นเองค่ะ มารยาท แล้วเธอล่ะการบังคับตัวเองไม่ให้ยิ้มมันถือเป็นมารยาทด้วยหรอ ฉันก็สังเกตเธอมาสักระยะแล้วและฉันก็คิดว่าภาระที่เธอแบกรับอยู่ในตอนนี้มันหนักเกินไป ตลอด4 ปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยบอกฉันเลยว่าเธอชอบหรือต้องการอะไรมันจะมากเกินไปไหมถ้าหากเธอจะเป็นตัวของตัวเองเวลาที่อยู่กับพวกเรา ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองของพวกเรา นี่เธอทานของหวานหมดเลยงั้นหรอ เอ๊ะ <laughs> เห็นไหมล่ะเธอชอบของหวานจริงๆไม่ใช่นะคะมันก็แค่ เราเอาของหวานออกจากเมนูอาหารเพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรแล้วก็เงินมากในการทำแต่ในที่สุดฉันก็เจอสิ่งที่เธอชอบจนได้ถึงการค้นหาน้ำตาลจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเรายังอยู่ในช่วงสงครามแต่ฉันก็จะพยายามหามันมาให้เธอให้ได้ นั่นก็คือวิธีที่ท่านพ่อรู้ว่าท่านแม่ชอบของหวาน และหลังจากนั้นท่านพ่อก็สรรหาของหวานต่างๆมาให้ท่านแม่ได้ลิ้มลองเป็นยังไงบ้างนี่มันสุดยอดไปเลยใช่ไหม สุดยอดไปเลยนะครับแม่ และในวันต่อๆมา วันนี้เรามีของหวานเรียกน้ำย่อยด้วยนะ ท่านพ่อ หลังจากนี้ของหวานจะเป็นอาหารจานหลักของพวกเรา ท่านพ่อได้โปรด <coughs> เมนูวันนี้ก็เฮ้ยมันจะหวานเกินไปแล้ว <laughs> คุณหยุดได้แล้วล่ะค่ะ ฉันเองก็จะพอแล้วเหมือนกัน และแล้ววันหนึ่งท่านแม่ก็หัวเราะ <laughs> คิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลหรือไง ที่ยังไม่มีทายาทจนถึงตอนนี้หา นี่มัน5 ปีแล้วนะ แถมเมื่อเร็วๆนี้ ฉันเองก็ยังไม่ได้ยินข่าวดีจากเธออีกตั้งหาก คิดว่าความอดทนของฉันมันมีมากนักหรือไง เฮ้ย ดีรัน ท่านแม่ มีอะไรเกิดขึ้นนั้นหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกจ้าแม่คิดว่าเขาคงจะอารมณ์เสีย เพราะไม่ได้ยินข่าวของพ่อมาสักระยะแล้วนะจ๊ะ แต่นั่นมันท่านเขาแห่งเมืองแดดรานไม่ใช่หรอครับ <laughs> ลูกไม่จำเป็นต้องกังวลไปหรอกนะ แม่จะอยู่ตรงนี้เสมอ เอาล่ะ เราไปหาอะไรทานกันหน่อยจะดีไหม หลังจากทานของหวานกับท่านแม่ในครั้งนั้น ท่านแม่ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ดีรัน มีมารยาทหน่อยสิ ท่านแม่เข้มงวดกับฉันมากขึ้น แต่ท่านแม่เองก็เริ่มยิ้มบ่อยขึ้น เดี๋ยวแม่เช็ดออกให้นะ ท่านแม่ดูมีความสุขมาก และครอบครัวของเราก็เริ่มเป็นเหมือนครอบครัวทั่วๆไป <laughs> แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน ล้มเหลวอีกแล้ว มันจะดีกว่านี้นะครับท่านหญิง ผ่อนคลายมากกว่านี้ในตอนที่บีบครีมครับ ดูแล้วฉันคงต้องใช้เวลาฝึกอีกเยอะเลยแหละ ให้ผมทำให้ดี ไม่ ฉันจะทำเอง ฉันต้องการที่จะทำมันด้วยตัวเอง แม่ครับ ผมทำเสร็จแล้วครับ ได้ยังไงกัน ไม่เป็นไรนะครับท่านแม่ ท่านแม่เคยบอกผมไว้นะครับ ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น แม่ไม่เคยรู้เลยว่า วันหนึ่งแม่จะต้องกลับมาใช้คำตัวเองแบบนี้ มันเป็นใครกัน ทำไมมันลอบเข้ามาในปราสาท ท่านหญิง นายน้อย พวกคุณอยู่ที่นี่นี่เอง มีอะไร มีบางอย่างที่พวกเราต้องรีบให้ท่านไปดู ท่านหลอดอาการทรุดตัวลง
ท่านหลอดอาการทรุดลงโดยไม่ทราบสาเหตุครับ ไม่มีร่องรอยของพิษและอาการป่วยอะไรเลย แต่ร่างกายของท่านกลับไร้การตอบสนองครับ ท่านหลอดไม่อาจตอบโต้หรือช่วยเหลือตัวเองได้เลยครับ
<laughs> ท่านพ่อ ช่วยได้สติกลับมาที่ท่านนะครับ ท่านแม่ ท่านพ่อเขา ฉันยังคงจดจำคำพูดของท่านแม่ในตอนนั้นได้ดี ทั้งการแสดง ความเจ็บปวดในใจ ความโกรธและความโศกเศร้า ตั้งแต่ตอนนั้นมา ท่านแม่ก็ไม่เคยแตะต้องของหวานอีกเลย และท่านแม่ก็เริ่มสร้างระยะห่างจากฉัน ฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ก็ต่อเมื่อฉันอยู่กับพ่อบ้าน และต้องห้ามไม่ให้ท่านแม่ได้ยินเสียงหัวเราะจากฉัน ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ถูกท่านควบคุมอยู่ในทุกๆการเคลื่อนไหว หลังจากใช้ชีวิตที่น่าอึดอัด ผมก็ลงเอยด้วยการไปวิ่งขอความช่วยเหลือที่ร้านอาหารของอาจารย์ อาจารย์ครับ ผมคิดถึงอาหารที่พวกเราทานด้วยกันในตอนนั้น ผมเคยมีความสุขในทุกครั้ง ที่ได้กินอาหารร่วมกันกับท่านพ่อท่านแม่ ผมแค่ต้องการที่จะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในความฝัน สิ่งที่ผมขอมันมากเกินไปงั้นหรอครับ แปลกชะมัดเลยฮะ การกระทำของท่านหญิงมันก็มีหลายอย่างที่อธิบายยากอยู่ เพียงเพราะท่านหลอดทรุดตัวลง ก็ไม่เห็นมีความจำเป็นตรงไหน ที่ท่านหญิงจะต้องเว้นระยะห่างจากดีรันเลยสักนิด เพราะเขาไม่ใช่ลูกชายแท้ๆของเธองั้นหรอ ไม่สิ ถ้าเป็นแบบนั้น เธอก็คงไม่เปิดใจให้ดีรันตั้งแต่แรก หรืออาจจะเป็นเพราะพวกเขาเพิ่งจะแต่งงานกัน ก็เลยต้องปรับตัวให้เข้ากับลูกชายของท่านหลอดงั้นหรอ แต่มันก็ยังอธิบายเรื่องที่เธอทำตัวห่างเหินกับครอบครัว เพียงคนเดียวของเธอไม่ได้อยู่ดี แม้ว่าเธอจะเป็นภรรยาของเขาก็ตามที ฮะ หรือจะเป็นเพราะความรู้สึกผิด รูริน อะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ฉันไม่ได้พยายามจะดุเธอ ฉันแค่อยากจะให้เธอช่วยอะไรสักอย่าง ช่วยอะไรงั้นหรอ เธอจะเสียใจไหม ถ้าวันหนึ่งร่างกายของฉันทรุดตัวลง และฉันไม่สามารถพูดกับเธอได้อีก แน่นอนสิ แค่นี้แหละ พวกเราไปกันเถอะ นี่นายพยายามจะทำอะไรกันแน่เนี่ย อ๋อ อีกอย่าง ถ้าเธอชอบของหวานมากๆ แล้วเธอจะเกลียดมันได้ไหม นี่ นายเมางั้นหรอ พูดเรื่องบ้าบออะไรของนายกันเนี่ย อ่ะ ท่านทานหน่อยนะคะ
ท่านหญิง ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ท่านเขาเดดรานเองก็อยู่ที่นี่แล้วครับ
ฉันเข้าใจแล้ว เฮ้ยฉันก็สงสัยอยู่ว่าเธอจะออกไปตอนไหน นี่คือท่านหลอดสินะคะ เธอพอจะช่วยเขาได้ไหม ฉันทำไม่ได้หรอก ถ้างั้นเธอพอจะรู้ไหมว่าเขาเป็นแบบนี้ด้วยสาเหตุอะไร นี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะ ทำไมพวกเราถึงยังต้องอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ เพราะว่าฉันคิดว่ามันอาจจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างนะ อีกอย่างก็คือเรายังไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของท่านหญิงนั่นแหละ ฮะ เอ๋ ไม่ใช่ว่าดวงตาของเขาไม่ตอบสนองแล้วงั้นหรอ ทำไมดูเหมือนเขากำลังจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่ทางนู้นน่ะ ตรงไหนอะ เพียนเนาะ เขามองมาตรงนี้ทำไมกันนะ อ้าวดูนี่สิ นั่นมันเอกสารลับ เอกสารลับแน่ๆเลย จริงด้วย รีบเปิดดูเขาสิ ฉันเข้าใจแล้ว ช่วยรอเดี๋ยวสิ ไหน ไหน ฉันขออ่าน นี่คงเป็นเหตุผลทั้งหมดสินะ นี่มัน เอกสารที่พิสูจน์ว่าท่านเขาเวอร์นางยักยอกภาษีของเมืองเดรก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการและจำนวนเงินอีกต่างหาก แถมคนที่เขียน รูริน เธอเคยบอกว่าเธออยากจะเที่ยวชมเมืองหลวงของจักรวรรดิไหม ตอนนี้ ไปที่นั่นและพาคนคนหนึ่งกลับมากันที ฉันมาแล้วค่ะ ท่านพ่อ มาแล้วเหรอ <laughs> ลอร์ดแห่งเมืองแดดราน เขาบัตโตแดดราน ไม่เจอกันนานเลยนะ <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ